สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายการใช้ port Forward ของ AIS ที่ Fiber ที่เป็น Package Home นะครับ คือพอดีว่าผมใช้ส่วนตัวสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าทำไม AIS ไม่ยอมแจก IP ที่เป็น Public เพื่อทำ port Forward นะครับ เราไม่สามารถทำ port Forward โดยตรงจาก router ได้นะครับ จะต้องทำการจดทะเบียน Account ที่ thddns.net ก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว service นี้เป็น free service ที่ AIS ให้กับลูกค้านะครับ ก็ถ้าเป็นแพ็กเกจ Business นะครับ หรือเป็นแพ็กเกจ Pro เนี่ย มันจะได้ Public IP โดยที่เราไม่ต้องใช้เป็น Dynamic IP เลยนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจนี้จะต้องใช้การ forward ผ่านนะครับทำการสมัครสมาชิกผมก็สมัครสมาชิกตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะล็อกอินเข้าไป โอเคครับ ล็อกอินมาแล้วนะครับ ผมขออนุญาตซ่อนหมายเลขนะครับ แล้วก็ซ่อนชื่อโดเมนที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวเจอแฮกเกอร์มาแฮกบ้านผมนะครับ เดี๋ยวซวยเลย ก็หลักการที่ THDNS ทำก็ค่อนข้างง่ายนะครับ เขาก็จะกำหนดพอร์ตมาให้เรา maximum สูงสุดอยู่ที่ 10 นะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ แต่มีข้อเสียอย่างเดียวก็คือพอร์ตที่เขากำหนดมาให้ เราต้องใช้ตามเขานะครับ เราไม่สามารถตั้งค่าเป็น 81 8080 หรือ 80 ได้นะครับ ต้องใช้ตามนี้ แล้วก็จะ limit อยู่ที่ 10 แอปพลิเคชัน ฉะนั้นก็ต้องจำกันนิดนึงนะครับ ก็จดไว้สำหรับการใช้ภายใน ส่วนที่ 2 ก็คือจะเป็นชื่อของอุปกรณ์เนี่ย จริงๆแล้วจะตั้งเป็น IP หรือตั้งเป็นชื่อก็ได้นะครับสำหรับผมตั้งเป็น IP เพราะผมจะได้จำได้นะครับ ถ้าตั้งเป็นชื่อก็ Camera 1 My Camera 1 นะครับ และส่วนของพอร์ตก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมเอง ข้อเสียเล็กน้อยก็ถือว่ากลบกันได้ โอเค วิธีการ config ก็หลังจากที่สมมติว่าผมเลือก 6330 นะครับ ผมก็จะมาตั้งค่าในตัวเราเตอร์ของผม ซึ่งปัจจุบันผมใช้ MikroTik เป็นเราเตอร์นะครับ ใน MikroTik ก็พอดีผมตั้งไว้แล้ว อยู่ที่ IP นะครับ Firewall แล้วก็ NAT นะครับ รับ 6330 รับ 6330 นะครับ แล้วหลังจากนั้น forward ไปที่ 192.168.1.7 port 81 นะครับ ก็จบนะครับ เรียบร้อยสำหรับการ config ตัว port forward นะครับ เดี๋ยวผมอยากอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับหลักการ port forward นิดนึงนะครับ เผื่อ มีท่านใดไม่เข้าใจนะครับ คือปกติแล้วนะครับ อันนี้คือปกติการ forward port เนี่ย มันจะทำที่ตัวเราเตอร์เราที่เดียวนะครับ ก็คือเวลาเราต่ออินเทอร์เน็ตปุ๊บ เราเตอร์เราจะได้ public IP ก็คือเป็น IP สาธารณะ สามารถเข้าถึงที่ตัวเครื่องเราได้ แต่จะโดน firewall ปิดกั้นไว้อยู่นะครับ การตั้ง port forward ก็คือการเปิดช่องทางเข้ามานะครับ อันนี้คือทั่วไปนะครับ แต่ในสำหรับเคส AIS ที่เป็น Home Package ก็คือเป็นแพ็กเกจแบบราคาประหยัดนะครับ เขาจะไม่มี Public IP ให้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ก็คือ เราเตอร์ที่อยู่บ้านเราเนี่ย มันจะเป็น private IP ของ AIS นะครับ ฉะนั้นเวลาเราเข้าถึงเราก็เลยต้องเข้าถึงผ่าน thddns ถึงจะสามารถเข้าได้นะครับ ด้วยข้อจำกัดที่มีอยู่แค่ 10 พอร์ต นะครับ ฉะนั้นหลักการของ Home ก็คือ AIS เขาจะมี Public IP เวลาเรา เข้าไปนะครับ อย่างเช่นเราเข้าไปเวลาเราเช็ค Public IP ทั่วไปเนี่ย เราก็เช็ค what is my IP address นะครับ อันนี้คือ Public IP ที่ได้อยู่ แต่จริงๆแล้ว เราจะไม่สามารถ forward port โดยใช้ Public IP นี้ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรา ติดตั้งโปรแกรมที่เป็น Dynamic DNS ในเครื่องของเราเอง อย่างเช่น No IP มันก็จะไม่อัปเดต IP ที่ถูกต้องนะครับ กลับกันนะครับ มันจะไปอัปเดต IP ที่เป็น private ก็คือมันจะอัปเดตตัวนี้ อันนี้คือในเคสของผมนะครับ หรือถ้าเป็นเราเตอร์ของตัวเราเองนะครับ หรือเราเตอร์ที่มากับ AIS เลยนะครับ มันก็จะได้ IP ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นถ้ามันส่ง IP ตัวนี้ไปอัปเดตแน่นอน เราจะไม่สามารถเข้าจากข้างนอกได้นะครับ เราต้องเข้ากับ คือถ้าเข้าได้ก็คือต้องอยู่ใน วง AIS เหมือนกันนะครับ ก็เป็นหลักการเบื้องต้นสำหรับเคสที่เป็น Ais Home Package นะครับ บางคนอาจจะ โทรไปต่อว่า call center นะครับ ว่าเอ้ยทำไมเราไม่ได้ IP ที่เป็น Public นะครับ ก็คือ พอดี AIS มีสวิตช์ที่เสริมตัวนี้แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ บันทึกไว้เพื่อจะได้เตือนความจำของตัวผมเองด้วยนะครับ ว่าเวลาผมจะ set forward port สำหรับ AIS เนี่ย ผมจะต้องทำประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ